จากวันที่ 9 เดือน 9 ได้มีการเปิดให้เกมเมอร์ได้เริ่มลงทะเบียนอย่างเป็นทางการแล้ว ตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ปิดให้ลงทะเบียนของเกมใหม่ล่าสุดจากค่าย Extreme นะครับผมที่กำลังจะเปิดให้บริการในประเทศไทยแล้วก็คือเกม Cabal นี่เองตบมือ พอ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็วันนี้เราก็มาอยู่กันอีกแล้วนะครับผมในช่อง Easy นะจ๊ะโอเคก็วันนี้จะมา บอกนะผมว่าเป็นเกมอะไรนะผมในค่าย Extreme ที่จะเปิดบริการในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับผมแต่ยังไม่รู้วันที่แน่ชัดเท่าไหร่นะครับผมก็จะเป็นเกม Cabal Mobile นี่เองนะครับผมก็หลังจากปีที่แล้วที่เปิดในเวอร์ชันเกาหลีก็ได้รับความนิยมและความสนใจจากแฟนเกมเมอร์คนไทยที่ไปเล่นมามากนะครับเพราะคนไทยไปเล่นเซิร์ฟเกาหลีเยอะเหมือนกันนะครับผมในเกม Cabal Mobile นะครับก็ไม่น่าจะพลาดก็เลยจัดสักหนึ่งทีมาเป็นของเวอร์ชั่นภาษาไทยแม่งเลยสรุปก็เปิดในประเทศไทยของเรานะผมแต่ยังไม่รู้ว่าจะเปิดวันไหนนะแต่ตอนนี้เขาเปิดให้ลงทะเบียนก่อนนะครับโอเคมาดูลักษณะเกมก็สำหรับใครยังไม่เคยเล่นนะครับผมก็เกม Cabal นะครับผมก็เป็นเกมมือถือแนว Action MMORPG นะครับผมเรียกกันได้ว่าทั้งภาพและระบบการเล่นครบเครื่องมากนะครับผมเกมนี้ก็เหมือนเอา PC มาลงในมือถือเกือบ 100% เลยอ่ะผมว่านะก็คือว่าทั้งระบบ combo แล้วก็จุดเด่นของ skill เนี่ยมีเรื่องใช้มากมายเหมือน PC เด้เลยนะครับผมแล้วก็การสร้างตามสไตล์ตัวละครเป็นของเราเป็นสไตล์ของเราเองอ่ะก็มี dungeon ขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถจะลุยเดี่ยวหรือลุยเป็นกลุ่มลุยเป็นตี้อย่างเงี้ยไปช่วยกันลงเงี้ยมันก็จะ drop ของเหมือน PC เด้เลยก็ทางด้านระบบต่างๆของตัวเกมถูกปรับให้เพิ่มความสะดวกให้มากขึ้นนะผมเช่นระบบ auto อย่างเงี้ยการเล่น auto ก็จะมีแทบทุกเกมแล้วนะเกมสำหรับ MMORPG นะที่ช่วยเพิ่มความสะดวกให้กับผู้เล่นได้สัมผัสความมันได้ง่ายขึ้นนะผมก็มีทั้งระบบแปลงร่างของคลาสแล้วก็ระบบ PVP ระบบ War ถือว่าตอบโจทย์ให้กับผู้เล่นเกมแนว MMORPG ได้อย่างมากนะผมก็ระบบจัดเต็มไม่แพ้ PC อย่างแน่นอนนะครับผมก็คาดว่าตัวเกม Cabal ในเวอร์ชันภาษาไทยก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมก็แต่ยังไม่รู้ว่าจะเปิดในช่วงไหนแต่น่าจะเป็นปีนี้แหละปี 2020 เนี่ยครับโอเคนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาบอกว่ามีอาชีพอะไรบ้างดีกว่าโอเคแล้วผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมทุกคนช่วยหน่อยนะกดแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็เดี๋ยวเกมอันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเราก็จะมาจัดเต็มด้วยกันนะจ๊ะโอเคครับผมไปละบ๊ายบายทุกคนกุ๊